สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวแกะกล่องนะคะ สั่ง กาแฟของคุณปูไปรยามานะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ ก็ดูรายการแฉนะคะ ก็ได้โปรมานะหนึ่งโปรนะคะ โปรนี้นะคะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ มีกาแฟอยู่ แปดห่อนะคะ แล้วก็แถมแก้วหนึ่งแก้วนะหนึ่งใบ โอเค สั่งเร็วเอ่อได้ของเร็วมากนะคะ สั่ง วันไหนเอง จำไม่ได้แล้วนะคะ รู้แต่ว่า อ่าแป๊บเดียวนะคะ แล้วก็ ดูแล้วก็รู้สึกว่าโอ้คุณปูสวยขึ้นมากนะคะ แล้วก็ ด้วยการ กินกาแฟนะ <laughs> เพื่อสุขภาพนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าน่าสนใจนะ เพราะว่า คุณปูก็มีแรงบันดาลใจนะคะปูคุณปูไปรยาเนี่ยเขามีแรงบันดาลใจจาก มีคนว่าเขาเป็นสาวอวบนะคะ ตอนที่เขาไปเล่นสงกรานต์ นะ ที่ภูเก็ตนะคะ คุณปูเขาก็มารายการแฉนะคะ ซึ่งตอนนี้หุ่น firm มากนะคะ สวยมาก ก็เลยรู้สึกว่า เออ ลอง ลองซื้อมากินบ้างซิดูแลสุขภาพบ้างนะคะ ก็เลยกดสั่งนะคะร้อยท่านแรกนะ ก็จะได้โปรนี้ก็คือ อ่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท แปดห่อนะคะ แล้วก็แถมแก้วใบหนึ่ง ซึ่งปกตินี่ราคา ก็ก็ไม่ใช่แบบนี้นะคะ ราคา น่าจะห่อหนึ่ง โอ้ย บอกตรงๆจำไม่ได้นะคะ แต่ก็จะรีวิวให้ดูนะคะ แบบ แบบเรียวๆกันเลยนะคะ ส่งมาทางไปรษณีย์นะคะ เราก็แอดไลน์เข้าไปเนาะ ตามรายการแฉนะคะ ร้อยท่านแรก นะคะ อันนั้นก็อยู่ดึกนิดนึง ก็เลยได้ดูไลฟ์นะคะ นี่แหละ โอเค โอ้ย ได้เร็วมากนะคะ ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดนี่ดู คืนวันศุกร์คุณปูไปรยา นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้า ถ้าท่านใดดูแล้วก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยว่า ว่าใช่ไหมนะคะ ดูรายการแฉนะคะ แล้วก็ เสร็จแล้วคุณปูก็ มาแล้วก็พูดนะ เราบอกว่า ได้ กินกาแฟเพื่อสุขภาพอันนี้แหละนะคะ ทำให้มีสุขภาพดีขึ้นแล้วก็น้ำหนักลดลงนะคะ ก็เลยสนใจมากเพราะว่าตอนเนี้ย โอ้โหแม่เจ้าน้ำหนักขึ้นแบบ พวดพวดพวดเพราะเราเนี่ย อ่าอยู่ในหลักสี่แล้วนะคะหลักสี่ ต้นหลักต้นต้นหลักสี่แล้ว ระบบเผาผลาญเอ่ยอะไรเอ่ยดูดิบวม นะ บวมขึ้นมากนะคะจากเดิมนะคะอย่างรวดเร็วกินอะไรก็อืดไปหมดนะคะแล้วก็เป็นคนชอบกินกาแฟอยู่แล้วนะคะฉะนั้นก็ ดีเลยนะอ่าโอเค อ่าดูนะ Rush Coffee นะคะ Q RUSS Coffee นะ Q RUSS Coffee กาแฟบำรุง กาแฟปรุง สำเร็จนะคะ อ่า ดูสิ ราคาปกติเนี่ย ห่อหนึ่งเท่าไหร่ ห้าร้อยเก้าสิบนะคะ แต่ตัวนี้ได้แปดห่อนะคะแปดห่อค่ะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็แถมแก้วด้วยนะคะหนึ่งใบโอ้ก็แพ็กเกจมาอย่างสวยเลยนะคะ อืม โอเคเลยนะคะโอ้จะได้ดื่มกาแฟที่บ้านแบบชิลๆแล้วจะไม่ต้องไป ดื่มที่ร้านละ <laughs> เออดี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  โอเคนะอันห่อที่หนึ่งนะคะ การแพ็คมาก็ อ่าค่อนข้าง อ่าสลับไปสลับมาเนาะตามปกติของ หนึ่งแล้วสอง สองแล้ว สาม สามแล้วสี่นะคะ Q Plus Coffee นะคะ น้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์นะ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะแปดซองนะคะอืม ในหนึ่งซองเนี่ยแกะเลยแล้วกันนะแพ็กเกจแบบสวยนะคะ โอเค เดี๋ยวแกะดูก่อน โอเค แกะดูก่อนฉีกว่าอ๋อในนี้ก็จะเป็น อ่ามีกับในห่อหนึ่งก็จะมีกาแฟอยู่ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า นะคะ ในนี้ก็จะมีกาแฟอยู่ห้า หนึ่งห่อก็จะมีกาแฟอยู่ห้าซองนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค นะ เดี๋ยว ได้ผลยังไงนะ จะมารีวิวให้ดูอีกทีนะคะว่า อ่า กินแล้วยังไงเนี่ย หนึ่งห่อ หนึ่งห่อใหญ่เนี่ยนะ มีอยู่ มีห้าห่อย่อยนะคะ ทีนี้เราได้มา แปดห่อ แปดห้าสี่สิบนะคะ สี่สิบ สี่สิบห่อ สี่สิบซองนะ สี่สิบซองก็กินวันละซองนะ ก็จะได้เดือน เดือนนิดๆเนาะ เดือนกว่า โอ้ นะคะ คุณปู่บอกว่าสามเดือนนะคะ สามเดือนเห็นผลนะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยว แกะแก้วดูก่อนนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ โปรนี้โหเลิศมาก อ่า ต้องดูแลสุขภาพกันหน่อยนะคะ หญิงสูงวัยนะ <laughs> หญิงวัยทอง หญิงสูงวัยนะคะ ระบบเผาผลาญก็ไม่ค่อยดีละ แก้วน่ารักมากนะคะ แก้วน่ารักมากเลยนะคะ ให้ดูวิธี การ รับประทานนะคะ ไม่เติมน้ำตาลทรายนะ ไม่ไม่มีน้ำน้ำตาลทราย รับประทานวันละหนึ่งซอง ละลายน้ำนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร คนให้ละลาย เก็บรักษาเก็บไว้ที่แห้ง โอเคนะคะ แก้วก็น่ารักมากนะคะ วิธีการรับประทานนะคะ ก็อยู่ข้างหลังซองเลยนะ ก็คือรับประทานวันละหนึ่งซองนะ ละลายน้ำ คนให้ละลายนะ การเก็บรักษาเก็บไว้ที่แห้งพ้นแสง อ่ะ ก็เหมือนกาแฟปกตินะคะ รับประทานในตอนเช้า อ่ะ ก็จะรับประทาน อันนี้คือ อ่า ส่วนประกอบนะ มีอะไรบ้างนะคะ โอเค ครีมเทียมนะ โอเคนะคะ อ่ะ เดี๋ยว รู้กันนะคะ ตอนนี้น้ำหนักนะคะ ใกล้หลักเจ็ดแล้วนะคะ หกปลายๆนะคะ เดี๋ยว ได้ผลยังไง จะกลับมารีวิวนะคะ กาแฟ Q RUSS Coffee นะคะ ให้ทุกคน ได้ฟังอีกทีนะจ๊ะ คอยติดตามด้วยละกัน อ่า สำหรับสาวอวบอย่างเราก็สู้ต่อไปฮึบๆ <laughs> สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า